แต่คนสงสัยนะคะว่าไปเที่ยวคนเดียวพี่ใช้อะไรช่วยถ่ายก่อนนะก็วานให้คนที่อยู่แถวๆนั้นช่วยก็สลับกับขาตั้งกล้องหลังๆมาก็รู้สึกว่าโอ้โหพกของเยอะสิ่งไปหลังก็เลยจะมาเน้นใช้น้องคนนี้เรียกว่า
แต่ แล้วก็ แต่ พัก นี้
magsafewallet ของยี่ห้อ Moff เรียกภาษาบ้านๆก็คือกระเป๋าตังค์ MagSafe ถ้าพวกเธอได้เคยเห็นซีนนั่งกินทั้งหลายแหละค่ะใช้น้องคนนี้เลยติดก็คือให้เอาน้องไปจุบกับมือถือเพื่อประสิทธิภาพในการเกาะแนะนำว่าให้สอยเคสของทางเขามาใช้คู่ด้วยที่เราจะเซลฟี่ใช่ปะเขาก็จะยึดเกาะแน่นดีมากแล้วก็เขย่าเขย่าดูแล้วก็ไม่หลุดแนะนำให้ใช้เทคนิคนี้มันเลิศเอามือสอดเข้าไปแล้วปรับกล้องหลังเป็นที่
ก็ นี่แหละ แต่ พอเวลา เนี่ย แทะ มาก
0.5
หัน
กล้องเข้าตัวนะคะ ลูกสาวแล้วก็เดินถ่ายอย่างนี้เลยได้เลยว่าเธอจะได้ภาพสวยแบบที่ไม่เมื่อยมือด้วยที่สำคัญก็ไม่โดนหัวชาวบ้านเขาเสร็จก็พับเก็บเสียบกระเป๋ากางเกงได้เลย
บอก แล้ว ใช้
ไม่มีกลิปตอกนูนๆให้เกะกะรำคาญสำหรับใครที่ไม่ใช่สาย
แต่
vlog เน้นดูซีรีส์สามารถจะตั้งโต๊ะในองศาที่วางได้ถึง
ก็
3 แบบวางแนวตั้งอย่างนี้
จะ
หรือว่าจะแนวนอนไว้ดูหนังแบบแนวลอยก็ทำได้ที่กูชอบมากที่สุดคือเขามีช่องแคบมะละกาที่สามารถใส่ได้ทั้งบัตรประชาชนบัตรรถไฟฟ้าและบัตรเครดิต
เป็นแบบ และ